เคยรู้สึกเหมือนเราแบกอะไรบางอย่างเอาไว้ตลอดเวลาไหมครับ บางครั้ง มันไม่ใช่ว่าเราเนี่ย กำลังเล่นเวทเทรนนิ่ง แต่ผมหมายถึง ความรู้สึก ความโกรธ ความเสียใจ ความน้อยใจ ความรู้สึกที่ค้างคาในใจ สิ่งเหล่านี้ มันไม่ได้แค่อยู่ในหัวของเรา แต่มันอยู่ในใจ และเมื่อไหร่ที่พวกเราเนี่ย เลือกที่จะวางมันลง ชีวิตเราก็จะเปลี่ยนไป ช่วงเวลานี้เป็นช่วงเวลาที่เรียกว่าวิษุวัตนะครับ มันคือช่วงเวลาของความสมดุล มันไม่ใช่แค่ช่วงเวลาของโลกนะครับ แต่รวมถึงหัวใจของพวกเราด้วย พวกเราที่ตื่นรู้เนี่ย และวิธีหนึ่งที่ดีที่สุดที่จะสร้างสมดุลก็คือ การให้อภัย พวกเราลองลบกระดานใหม่กับทุกคน ไม่ว่าจะเป็นคนที่ยังอยู่ในชีวิตของเราหรือไม่ก็ตาม เราลองไม่ต้องรอให้ใครมาขอโทษ ไม่ต้องรอให้ใครมาสำนึกผิด เพราะการให้อภัยเนี่ยมันไม่ใช่เพื่อตัวเขา แต่มันเพื่อตัวพวกเราเอง เราไม่จำเป็นต้องโทรหา ไม่ต้องส่งข้อความ ไม่ต้องไลน์บอกก็ได้ ไม่ต้องบอกให้เขารู้เลยก็ได้ด้วยซ้ำ สิ่งสำคัญที่สุดก็คือ เราทำมันจริงๆ และรู้สึกแบบนั้นจริงๆ จากหัวใจของเรา การให้อภัยเนี่ยไม่ได้หมายความว่า เราจะต้องลืม ไม่ได้หมายความว่าเราจะต้องกลับไปเป็นเหมือนเดิมกับใคร แต่มันหมายความว่า เรา เลือก ที่จะไม่ให้สิ่งนั้นเนี่ย มาฉุดรั้งเราไว้อีกต่อไป วันนี้ถ้าเราอยากเป็นตัวตนที่แท้จริงของเราเนี่ย ตัวตนในอนาคตของเราเนี่ย เราจงปล่อยวางทุกอย่าง ที่ทำให้เราหนัก และถ้าสิ่งที่เราเนี่ย ต้องให้อภัยคือตัวเอง เราก็ควรจะทำมันนะครับ เพราะไม่มีใครสมบูรณ์แบบ แต่ทุกคนมีสิทธิ์จะเริ่มต้นใหม่ได้เสมอ วันนี้เราไม่ได้ให้อภัยเพราะอีกฝ่ายสมควรได้รับ แต่เพราะหัวใจของเรา สมควรที่จะเป็นอิสระ ปล่อยวางไม่ได้หมายความว่าเราแพ้ แต่มันคือชัยชนะ ของหัวใจของเรา ลองดูนะครับผม วางมันลง แล้วเราจะรู้ว่ามันจะเบาขึ้น เบาขึ้นเยอะเลยล่ะ